ใครที่กำลังกังวลใจเกี่ยวกับคุณขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันหน่อยนะคะ ว่าคนที่กำลังกังวลใจเกี่ยวกับคุณเขามีพลังงานมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนนะคะ Judgment นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู The Moon นะคะ พลังงานของคนราศีมีนอยู่ในธาตุน้ำด้วยเนาะ แล้วก็สองถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำขึ้นมาอีกหนึ่งใบ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับธาตุไฟนะคะ ราศีมีนอยู่ในธาตุน้ำเนาะ น่าจะเป็นคนที่คุณคบด้วยคุยด้วยไหม เพราะว่าเป็นสองถ้วยขึ้นมานะคะ รู้สึกว่าน่าจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับอะไรบางอย่าง หรือว่าอาจจะคบกันมาสักพักแล้วนะคะ ความหวานเริ่มจืดจางไหมนะคะ รู้สึกจะมีความวิตกกังวลในอะไรสักอย่างนะคะ เรามาดูกันต่อเนาะว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับตัวเขาความรู้สึกของเขา The High Priestess นะคะ ความลังเลสงสัยความไม่แน่ใจนะคะ ความไม่มั่นคงในอารมณ์เนาะ หรืออาจจะเป็นเสน่ห์ในตัวคุณก็ได้นะคะ King ถือเหรียญนะคะ คนที่มีจิตใจหนักแน่นมั่นคง มีความสุขุมนะคะ เป็นคนพูดน้อย พร้อม support พร้อมดูแลนะคะ เก้าไม้นะคะ เรียงลำดับความสำคัญนะคะ คนสำคัญยังไงก็สำคัญเนาะ แล้วก็ควีนถือเหรียญนะคะ คนที่มีความรักที่มั่นคงจริงใจนะคะ แต่ก็ติดความ perfect ติดความสมบูรณ์แบบนะคะ เรามาดูกันต่อ ไพ่อยากบอกอะไรอีกนะคะ เขากังวลใจอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ อาจจะเป็นเสน่ห์ของคุณก็ได้นะคะ อยู่ห่างไกลกันไหมนะคะ ไม่ค่อยได้พบหน้า ไม่ค่อยได้พบเจอกันหรือเปล่านะคะ กลัวว่าจะมีคนอื่นเข้ามาจีบ หรือว่าเข้ามาเป็นตัวเลือก เป็นคู่แข่งในความรักไหมนะคะ เพราะ The High Priestess ก็คือความมีเสน่ห์น่าหลงไหลนะคะ สองเหรียญนะคะ คิดทบทวนนะคะ Strength นะคะ เจ้าของหัวใจไหมนะคะ อยากพูดคุยอะไรกันหรือเปล่า The Emperor นะคะ คนที่กำลังกังวลใจเกี่ยวกับคุณน่าจะเป็นคนที่คุณกำลังคบด้วยคุยด้วยในตอนนี้นะคะ เพราะมีสองถ้วยขึ้นมาเนาะ น่าจะคบกันมาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็น่าจะอยู่ห่างไกลกันด้วยเนาะ The Moon ขึ้นมานะคะ เป็นความวิตกกังวลนะคะ เป็นความกลัวนะคะ กลัวในใจหรือว่าเป็นการคิดไปคนเดียว กลัวไปคนเดียวก็ได้นะคะ ตอนนี้น่าจะมีความลังเลนะคะ มีความกลัวแล้วก็ อาจจะกลัวว่าความห่างไกลจะมาพรากคุณไปจากเขา อาจจะกลัวว่าคนใกล้ตัวคนรอบตัวคุณ อาจจะทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวไม่แน่ใจในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ กลัวว่าเขาจะไม่ใช่คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ กลัวว่าคุณจะยังเก็บใจให้เขาไหมนะคะ หัวใจดวงนี้ยังเป็นของเขาเพียงคนเดียวหรือเปล่านะคะ นี่น่าจะเป็นสิ่งที่เขารู้สึกกังวลเนาะ เพราะว่าสามไม้เป็นความห่างไกล เป็นการเฝ้ามอง เป็นการรอคอยนะคะ สองเหรียญก็เป็นการคิดทบทวนวางไม่ได้นะคะ เก็บมาคิดอยู่ตลอดเวลา เก็บมาทบทวนตลอดเวลานะคะ อยากแก้ปัญหาก็ได้ หรือว่าอาจจะอยากเป็นเจ้าของหัวใจคุณก็ได้นะคะ The Emperor เป็นความรักที่มั่นคง King ถือเหรียญก็เป็นความรักที่มั่นคง และสิ่งที่ทำให้เขากังวลใจเกี่ยวกับคุณในตอนนี้ก็น่าจะเป็นความห่างไกลที่คุณทั้งสองคนมีต่อกันนะคะ กลัวว่าความห่างไกลจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณไปต่อไม่ได้ กลัวว่าจะมีคู่แข่งหัวใจ กลัวว่าจะมีใครมาขโมยหัวใจคุณ แล้วก็กลัวว่าเขาจะไม่ใช่คนสำคัญที่สุดในหัวใจคุณนะคะ และนี่ก็เป็นสิ่งที่เขากำลังกังวลใจเกี่ยวกับคุณในตอนนี้นะคะ